สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 27 เมษายน 2567 3 ทุ่ม 20 นาทีโดยประมาณนะครับคลิปนี้พูดคุยสั้นๆกับพี่น้องอสม.ก่อนนอนครับไม่พูดนานครับอสม.รับเงินค่าประกันของเดือนเมษายนที่เราส่งรายงานอสม.1 ไปแล้วนะครับใครส่งอสม.1 ภายในไม่เกิน 25 เมษายน 2567 จะได้รับค่าประกันของเดือนเมษายน 15 พฤษภาคม 67 นี้นะครับ ในขณะเดียวกัน ก็มีผู้สนใจว่าจะได้เงินตกเบิกย้อนหลัง ตุลา 66 ถึงมีนาคม 67 นี่ 6 เดือนเดือนละพัน 6,000 นี่จะได้ พร้อมกันวันที่ 15 พฤษภาคมนี้หรือไม่ครับ วันนี้ฟังรายละเอียดครับก็คือ ในส่วนของวันที่ 15 พฤษภาคม 67 นั้นนะครับข้อมูลในระบบ e-social welfare ของกรมบัญชีกลางขณะนี้เขาระบุไว้เฉพาะว่าวันที่ 15 พฤษภาคมนี้เป็นการจ่ายเงินค่าบริการของเดือนเมษายนรอบที่ 1 เขาเรียกว่าจ่ายค่าบริการของเดือนเมษายนเท่านั้นนะครับเท่าที่ปรากฏในข้อมูลที่เราไป หาดูหาข่าวมาได้นะครับเพราะนั้นในวันที่ 15 พฤษภาคมจะได้รับเฉพาะค่าบริการของเดือนเมษายนที่เราปฏิบัติงานไปแล้วและส่งรายงานอสม.1 ไปแล้วนะครับ ส่วนเงินตกเบิกย้อนหลัง ขณะนี้วันที่ 27 เมษายน 2567 นี่ กรมบัญชีกลางยังไม่ได้กำหนดวันจ่ายนะครับเพราะว่า เขายังรอข้อมูลอยู่อีก 2-3 เรื่องนะครับ เรื่องที่ 1 รอข้อมูลที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเคลียร์ระบบไปให้ว่าใครได้รับ ค่าบริการย้อนหลังเต็ม 6 เดือน 6,000 ใครได้รับไม่เต็มทำนองนี้ครับใครเสียชีวิตจะได้กี่เดือนใครเข้าใหม่จะได้กี่เดือนใครลาออกไปจะได้กี่เดือนอะไรทำนองนี้ซึ่งตามข้อมูลข่าวเขาบอกว่าวันที่ 27 เมษายน 2567 นี่กรมบัญชีกลางได้เปิดระบบให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบันทึกข้อมูลเข้าไปแล้วและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอจะบันทึกข้อมูลนี้ และส่งไปยังจังหวัดภายในไม่เกิน 30 เมษายนนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นจังหวัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็จะส่งต่อไปยังกรมสบสต่อไป นี่กรมบัญชีกลางเขายังรอข้อมูลนี้จากกรมสบสอยู่ ซึ่งกรมบัญชีกลางเขาไม่รู้ว่าใครจะได้เท่าไหร่นะครับเขาจะ วางระบบจ่ายให้ตามจำนวนเงินตามที่ หน่วยงานของเราที่ดูแลเรานี่อสมเนี่ยเขาบันทึกข้อมูลให้เรานะครับ นี่ส่วนที่กรมบัญชีกลางเขารออยู่ ยังไม่ได้กำหนดวันจ่ายนะครับอันที่สองสิ่งที่เขารอก็คืองบประมาณปี 2567 ซึ่ง กรมสบสกระทรวงสาธารณสุขจะต้องเบิกงบประมาณไปยังสำนักงบประมาณและเมื่อได้รับงบประมาณจากสำนักงบประมาณแล้วก็จะมาเอาเข้าระบบ เข้าไปยังบัญชีธนาคารที่เกี่ยวข้องกับกรมบัญชีกลางที่เขาจะดึงเงินเหล่านั้นไปทำระบบเบิกจ่ายตรงเข้าบัญชีอสมอยู่ให้เพราะฉะนั้น ในการจ่ายตกเบิกย้อนหลัง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายตกเบิกย้อนหลังให้พี่น้องอสมเขากำลังดำเนินงานอยู่เพราะนั้นจึงยังไม่ทราบวันจ่ายย้อนหลังนะครับว่าตุลาคม6ถึงมีนาคม67 6 เดือนเดือนละพันเนี่ย 6,000 จะได้วันไหนก็ต้องรอฟังข่าวกันต่อไปนะครับส่วนวันที่ 15 พฤษภาคมจะได้เฉพาะค่าบริการของเดือนเมษายน 67 ซึ่งถ้างบประมาณปี 67 ยังเบิกมาไม่ทันจ่าย ของ วันที่ 15 พฤษภาคมนะครับก็จะได้รับค่าบริการ 1,000 ไปก่อน ส่วนที่เหลืออีก 1,000 อาจจะเอาไปรวมกับตกเบิกย้อนหลัง ก็ค่าตกเบิกก็จะกลายเป็น 7,000 ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้างบที่มีอยู่ขณะนี้ งบที่เขาเบิกมาก่อนหน้านี้ที่เอามาไว้จ่ายเดือนละพันละพันนะ ถ้างบมันพอจ่ายสำหรับ 2,000 เลยนี่ งบนั้นก็จะถือว่าเป็นงบประมาณของปี 67 ไปในตัวเพราะพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย 2567 ประกาศใช้แล้วถ้างบที่เบิกมาไว้แล้วนะมันพอจ่าย 2,000 วันที่ 15 เขาก็จะจ่าย 2,000 ไปเลยนะครับส่วนตกเบิกก็จะตกเบิก 6,000 นะครับ แต่ว่าถ้า ส่วนตกเบิกก็จะตก 6,000 ในวันหลังนะครับวันหลังต่อไปนะครับแต่ถ้างบที่เบิกมาก่อนหน้านี้มันพอจ่าย 2,000 ปั๊บ ส่วนตกเบิกก็จะตกเบิก 6 เดือนที่หลังตามที่งบปี 67 ตามมานะครับอันนี้ทั้งหมดก็คือสิ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติม ว่า 15 พฤษภาคมตกลงจะได้พันหรือได้ 2,000 ประมาณ หลังวันที่ 8 น่าจะทราบข้อมูลนี้ครับเพราะว่าวันที่ 8 เป็นวันที่กรมบัญชีกลางวางระบบ โอนค่าบริการเมษายนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ